นี่ครับฟ้าทะลายโจรที่เอามาจากยาลานะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งใส่กระถางกัน
ทำอะไรกัน เออว่าจะเอาผ้าออกนะ
ทางนี้ใส่สองต้นเลย มันติดมาสองต้นครับ นี่ง่ายสองต้นครับ เดี๋ยวตัวนี้เรามาใส่สองต้นดีกว่าครับ ต้นเดียวดูโดดเดี่ยวนะครับ นี่ มาใส่รวมกัน เย้ได้สองกระถางแล้ว เดี๋ยวไปหากระถางมาเพิ่มครับ แต่นี้ได้กระถางเล็ก ใส่ต้นเดียว เดี๋ยวเทดินก่อน ใส่ดินเข้าไปใหม่ครับ ยังมีอีกครับ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกหนึ่งกระถางนะครับ ได้กระถางมาแล้ว เดี๋ยวใส่กาบมะพร้าวก่อน ฉีกกาบมะพร้าวใส่รองก้นนะ จากนั้นก็ตามด้วยดิน แล้วก็ย้ายที่เรา เอามานะครับ ย้ายลงกระถางเลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรดน้ำกันครับ นี่ครับสภาพต้นของฟ้าทะลายโจรที่เราแยกลงกระถางแล้วนะครับ มีต้นฟ้าทะลายโจรติดบ้านไว้อย่างน้อยหากตรวจพบโควิดหรือไม่สบายนะครับ ก็สามารถใช้สมุนไพรตัวนี้รักษาได้นะครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ ก็รบกวนกด ติดตาม กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม